สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การดูดวงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ Diamond Magic Tarot นะคะ การดูดวงนี้จะดูด้วยไพ่ทารอตอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดไพ่ตามลัคนาราศีของท่าน หากท่านใดต้องการให้เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวท่านเลย ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำนายจากไพ่นะคะ อยากให้ท่านรับพลังงานดีๆไป ไปใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต หากไพ่ทำนายอะไรที่เป็นการเตือนขึ้นมา ก็อยากให้ท่านนำไปใช้ในการแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการดูดวงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม Diamond Magic Tarot ตลอดมานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เรามาเริ่มดูดวงกันนะ ว่าชาวราศีกันในเดือนธันวาคมนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะ อืม ดูแล้วเหมือนจะยุ่งกับงานมากนะเนี่ย ชาวราศีกันเดือนนี้นะคะ งานยุ่งมากเลย คนโสดดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันเนาะว่า โดยรวมแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณในเดือนนี้ ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดหรือว่าอ่าเป็นในเรื่องของการมีปัญหากับคนรอบข้างรอบข้างของคุณนะคะ ซึ่งอ่าตรงปัญหาตรงนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากเรา อาจจะเกิดจากเขามีปัญหากันก็ได้นะ หรือว่าตัวเราเข้าไปอยู่ในปัญหาตรงนั้นด้วยนะคะ ยังไงก็ให้พยายามหลบออกมาเนาะ เพราะตัวคุณเองก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเองก็ยังมีความสุขอยู่แหละ เพียงแต่มันมีความไม่สบายกายไม่สบายใจกับคนรอบข้างเท่านั้นเองนะคะ อาจจะมีปากเสียงกันได้เนาะในช่วงนี้ให้ระวังนะคะ เรื่องคำพูดเรื่องอะไรเนาะ ต่อมามาดูในเรื่องของการงานค่ะ การงานดูแล้วเดือนนี้ค่ะ มันจะมีงานเข้ามา หรือว่าตัวคุณอะรับงานหลายๆอย่างทำให้ตัวคุณเองเหนื่อยเครียดนะ ในเรื่องของการงานบางทีทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ คุณแบบเหมือนตั้งเป้าไว้สูงอะ แล้วคุณก็พยายามที่จะทำงานให้ออกมาตามที่คุณหวังเอาไว้ คุณไปมุ่งเน้นในเรื่องการงานซะส่วนมากในช่วงนี้นะ มีความ คิดวิตกจริตในเรื่องงานบางทีในสายงานอาจจะมีปัญหาไม่มีเพื่อนร่วมงานมาคอยช่วยงานเราอะไรเงี้ยแต่เราเองก็ยังสู้นะยังทำด้วยตัวเองได้นะคะในเดือนนี้คุณจะมีพลังในการทำงานเยอะทำงานแบบเหมือนสู้งานไม่ถอยเลยอะเหมือนบางคนหยิบจับงานหลายอย่างทำพร้อมกันด้วยนะแล้วก็ทำได้ทำได้สำเร็จดีนะคะการงานมันก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเนาะเหมือนตัวคุณเองผ่านพ้นไปได้นะคะในเรื่องของงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ มาดูเรื่องคนทำธุรกิจนะคนทำธุรกิจช่วงนี้นะคะหรือว่าคนที่ติดต่อซื้ออ่าซื้อขายเจรจากันอยู่นะช่วงนี้ในเรื่องของธุรกิจของคุณมันยังเป็นช่วงที่มันนิ่งนะเหมือนสถานการณ์มันนิ่งจนตัวคุณเองก็วิตกกังวลแหละแล้วก็ คุณเองก็หากำลังหาวิธีอยู่นะคะที่จะแก้ไขปัญหาภายในบริษัทหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะสามารถทำได้ค่ะคุณเองจะคิดวิเคราะห์ได้เพียงแต่ช่วงนี้มันอาจจะต้องรอคอยเวลานิดนึงจะมีการมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะจากคู่ค้าหรือว่าคู่สัญญาของคุณนะแล้วตัวคุณเองก็ต้องใช้ เรียกว่าใช้ความคิดใช้การวางแผนที่ดีอะค่ะในการที่จะจัดสรรในการที่จะ บริหารธุรกิจตรงเนี้ยในการที่จะบริหารงานที่เข้ามาตรงเนี้ยคือคุณจะต้องแบบใช้เวลาเยอะนะคะคุณเป็นคนเก่งแล้วมีความรู้มีความสามารถมากนะเพียงแต่ช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องจุกจิกนิดนึงในที่ทำงานในธุรกิจของคุณที่คุณต้องใช้เวลาใช้สมองคิดนะคะ ให้ระวังคนเข้ามาแบบเรียกว่า มาตัดหน้าในเรื่องของธุรกิจนิดนึงนะคะในเรื่องช่วงนี้เพราะว่าพนักงานในบริษัทก็ดูจะไม่สามัคคีกันเท่าไหร่นะคะให้พยายามแก้ปัญหาตรงนี้ไปถ้าแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ก็คุณเองก็จะ เอ่อเรียกว่าธุรกิจก็จะดำเนินไปได้โอเคขึ้นอะเนาะในตอนนี้มันเหมือนกับมีปัญหาเรื่องธุรกิจนิดหน่อยที่มันติดขัดนะคะ ในช่วงนี้มันยังนิ่งๆอยู่นะธุรกิจยังไงก็ ค่อยๆนี่ไปค่ะค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดแล้วสุดท้ายมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเรามาดูต่อในเรื่องของการเงิน อืม การเงินของคุณดูแล้วคุณได้ไพ่ดีนะเรื่องของการเงินนะคะการเงินไพ่ที่ออกมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยช่วงนี้หยิบจับอะไรมันก็ยัง พอที่แบบเรียกว่ามีเงินน่ะเหมือนมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย เนาะด้วยความที่คุณเป็นคนสู้งานเป็นคนขยันมันเลยทำให้คุณได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะไพ่บอกว่าคุณมีไอเดียในการหาเงินที่ดีมีโอกาสได้โชคลาภในเรื่องของเงินทองด้วยนะเดือนนี้ชาวราศีกันนะคะยินดีด้วยค่ะ เงินที่ได้จะมาจากการอ่าทำเรื่องในเรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ เช่นทำงานบางคนเอาเงินไปเล่นหุ้นปันผลหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะเดือนนี้มีโอกาสที่คนรักหรือว่าคนที่คุณรู้จักหรือคนที่คุณแบบเริ่มจะดูใจกันหรืออะไรเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะมอบในเรื่องของเงินเข้ามาให้คุณมีการช่วยเหลือคุณนะคุณมีความคิดในเรื่องของการหาเงินดีนะในเดือนนี้แต่ว่าตัวคุณก็ยังเหมือน รู้สึกแบบอืมรู้ว่าเงินมันมีเข้ามาแต่ว่าก็ มันยังมีรายจ่ายที่มันรออยู่เยอะอะไรเงี้ย คุณเองก็ต้องมีการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะในเดือนนี้ แต่เงินมีเข้ามาน่าจะเป็นโชคลาภก้อนโตอยู่นะ บางคนอาจจะทำธุรกิจหรืออะไร แล้วก็พอแก้ปัญหาได้เนี่ย เงินมันก็เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ต่อมาดูในเรื่องของคนที่ โสดนะคะ คนที่โสดอยู่เดือนนี้ดูแล้วจะเป็นเดือนที่คนที่คุณพูดคุยด้วย หรือคนที่คุณชอบ หรือคนที่คุณแอบชอบ หรือมีคนเข้ามาหาคุณมากมาย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักนะ ในเดือนนี้ดูแล้วเหมือน อ่า มีคนเข้ามาแหละ มีคนเข้ามาแบบ เออ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะ แล้วก็เขาคนเนี้ยอาจจะมาจากสายงานก็ได้นะคะ อืม ให้บอกว่าเขามาจากสายงาน เขาเป็นคนที่คิดเยอะ มีความ อ่า มีความเป็นส่วนตัวสูง คนคนนี้นะ เขามีความเป็นส่วนตัวสูง เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนคิดวิเคราะห์ในเรื่องของการเงินละเอียดดีนะคะ ซึ่งเขาคนนี้จะเข้ามาจีบคุณ แล้วก็คุณเองก็จะแบบใจอ่อน หรือว่าเขาคนนั้นที่คุณแอบชอบอยู่เงี้ย การที่คุณเข้าไปหาเขาในช่วงเนี้ย เขาจะรู้สึกใจอ่อนกับคุณ แล้วก็ตัดสินใจที่จะคบกันเนาะ เป็นช่วงของการตัดสินใจคบกันเลยแหละ ของคนที่โสดอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้คู่ดีนะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่ มีคู่แล้วนะคะ ดูแล้วช่วงนี้ตัวคุณเองมีความสุขดีนะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ดูแล้วจะมีการพูดคุยกันเจรจากันไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับคนที่เคยมีปัญหาหรืออะไรกันก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ คุณและเขามองไปถึงอนาคตน่ะ ซึ่ง มันจะมีปัญหาที่มัน มากๆเลยก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ ที่ตัวคุณเองและเขาเนี่ยจะต้องช่วยกัน ฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของเงิน แต่มันก็มีมีเงินเข้ามานะ เพียงแต่ว่าเงินตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะได้หมดไปกับครอบครัวหมดไปกับการสร้างอะไรที่มันทำให้ชีวิตคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนน่ะ เดินออกไปจากคนรักเพื่อที่จะไปสร้างความมั่นคงให้กับ ครอบครัวมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนอยู่นะ คนที่เรียนอยู่ช่วงนี้รู้สึกว่ามีโลกส่วนตัวในการอ่านหนังสือเยอะขึ้น มีอ่าสมาธิในการอ่านหนังสือเยอะขึ้น คุณไม่ได้สนใจกับสิ่งรอบข้างเลย คือเหมือนมุ่งเป้าหมายไปที่การเรียนอย่างเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้ อืม เดี๋ยวขอเปิดให้นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เรียนอยู่นะ อืมค่ะเอ่อคุณตั้งใจที่จะ ทำอะไรบางอย่างในเรื่องของการเรียน แล้วมันก็จะประสบผลสำเร็จ คุณจะได้รับ อ่า การเรียนที่สำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ในเรื่องของการเรียนอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จ บางคนหวังคะแนนก็จะได้คะแนนที่ดีนะ หรือบางคนหวังที่จะไปเข้าเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะได้ตามที่คุณหวังนะคะ อาจจะต้องไปไกลจากบ้านจาก จังหวัดหรือจากถิ่นที่คุณอยู่ หรือบางคนอาจจะมีการไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรก็ได้นะ ซึ่งคุณเองก็ทำได้ดีนะคะ ในตรงนี้ในเรื่องของการเรียนไม่น่าห่วงนะคะ โดยสรุปแล้วชาวราศีกันนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องมีสติมากขึ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลให้ตัวคุณเองมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องอนาคตชีวิตคู่ ดูแล้วในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้สติ แล้วก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ คนที่เข้ามาช่วงนี้ให้ระวังคนที่เข้ามาอาจจะมาลักลอบผลงาน หรือว่าอาจจะมาก๊อปปี้ ชีวิตของคุณหรืออะไรก็ได้นะ คือเขาจะเข้ามาไม่ได้หวังดีหรอก ให้ระวังช่วงนี้นะคะ ให้พยายาม อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด อย่าไปเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ใจ เพราะมันจะนำพาถึงซึ่งความเครียดมาให้คุณนะคะ ชาวราศีกัน ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับฟังรับชม ชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ